สวัสดีครับผมแจ้แป๊บฮาครับ วันนี้มาเที่ยวกันที่อ่างห้วยไม้เต็ง อ่างเก็บน้ำ จังหวัดราชบุรีครับ โอ้โห อากาศดีมาก อ่า เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับ โอ้โห บรรยากาศสุดยอด ลมเย็น ฝนครึ้มมาแล้ว ใกล้จะตกแล้ว ตอนนี้เราแวะกินข้าวกันก่อน เดี๋ยวเจอกันที่โรงแรมนะครับผม อันนี้ก็เป็นสภาพบรรยากาศ อ่า เขื่อนห้วยแม่เต็งนะครับ สวยๆครับ เมื่อกี้ลองเอาเครื่อง ผีบอกเคาน์เตอร์ลงไปแล้ว ก็ เจอตะปูสองอันสำหรับมือใหม่อย่างเรา ไม่ได้เก็บภาพไว้ เดี๋ยวไปที่รีสอร์ทก่อน มันจะมีธารลำน้ำให้เล่น เดี๋ยวเราได้หาสมบัติด้วยนะครับ โอเคครับผม เจอกันที่รีสอร์ท เป็นเจ้าของรีสอร์ท สระว่ายน้ำมีทั้งของเด็ก ทั้งของผู้ใหญ่ แก๊งนี้กำลังถ่ายรูปกันอยู่ ไอ้ตัวน้อย อ่ะหนูเอ้ย
เดี๋ยวเอามันลงเพราะว่ามันขึ้นมามันเย็นหนูถึงบอกว่ามันแสง
มันดีนะลูกนะ
อืม
มันหนาว เพราะว่ามันลงน้ำแล้วไง
ยังไงลูกเล่นน้ำครั้งแรก บอกความรู้สึกหน่อยว่าเป็นยังไง
เออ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 
ฮะ
ถ่ายไว้ถ่ายวิดีโอไว้
ฮะ
ไอ้ยาปะพุย
อันแน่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 
โอ้หมาเอ้ย
อืมอืมอืม
มันลงน้ำแล้วไงพอมันขึ้นมันก็หนาว โดนอากาศ
และนี่ก็คือบรรยากาศยามเช้าๆนะครับ กินอาหารเช้าเสร็จแล้ว สนามหญ้าสวยงามมากเลย ใครชอบถ่ายรูปก็สามารถมาถ่ายรูป วิวตรงนี้ได้นะครับ เด็กๆมามีสนามหญ้าให้วิ่งเล่น มีพื้นที่ให้นั่งรอบๆรีสอร์ทเลย นั่งชิงช้า <coughs> นะครับ ตรงนี้จะเป็น สถานที่รับประทานอาหารเช้า ที่นี่เขามีครัวนะครับ ถ้าเย็นๆก็มาทานกับข้าวได้เลย สั่งได้เลย มาส่งถึงห้องเลย อร่อยมากๆ เป็นอาหารแบบ ออกแนวป่าๆ อย่างเช่นต้มยำปลาคัง อะไรพวกนี้ครับ อร่อยมาก เดี๋ยวก็จะเดินทางกลับกลับกันแล้วนะครับ วันนี้พามาชม ริมเขาวัลเลย์รีสอร์ท จังหวัดราชบุรีครับผม